ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เก็บรถนะของเต็นท์บุญสมรถบ้านนะ ก็คือเป็นที่เก็บรถก็คือเขาเรียกว่ารถแรกเข้านั่นเองนะ ก่อนที่จะส่งไปล้างไปขัดไปเคลือบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เปิดในราคาที่ถูกเลยนะเพื่อนๆ อย่างคันแรกครับพี่เป็น Toyota Altis เขาเรียกว่าอะไรรุ่นนี้
อ่าหนึ่งจุดแปดครับ
หนึ่งจุดแปด ตัว G
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องบอกลูกค้าตามตรงว่าเคยติดแก๊สมา แต่ว่าไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้าย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะ
ใช่ครับผม
อ่าโอเคคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะเพื่อนๆ เป็นสีดำล้อเดิมอะไรทุกอย่างเดิมหมดเลย คันนี้ที่นี่เปิดอยู่ที่
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แล้วก็รถทุกคันเนี่ยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ ก็จะเงินสดลดไปก่อนเบื้องต้นลดไป ห้าพัน ก่อน
ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็ไฟแนนซ์บางคันจัดได้นะ บางคันจัดไม่ได้นะเพื่อนๆ อย่างคันนี้ คันนี้สวยนะ สีดำด้วย เป็นสียอดฮิต โลโก้อะไรทุกอย่างเดิมหมดเลยนะเพื่อนๆ เป็นโลโก้โตโยต้าหมดเลย นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งาน เพราะว่ามันตากแดดนะเพื่อนๆ มันก็จะร้าวปริแตกเป็นธรรมดานะ เป็นเกียร์อ่าออโต้นะพวงมาลัย power นี่เบาะปรับมืออยู่นะ ภายในก็ถือว่าโอเคนะ สวยเลย Fortuner เป็นไงบ้างพี่ Fortuner
Fortuner ตัวนี้สามแสนสองครับ
สามแสนสองหมื่นหน้ายักษ์แท้
ใช่ครับใช่ยักษ์แท้เลยครับ
อ่า หน้ายักษ์แท้ๆนะเพื่อนๆสามแสนสองความฝันของใครหลายๆคนนะ
ใช่ใช่
อ่า นี่ รุ่นนู้นสมัยก่อนเนี่ย เป็นล้านนะ แล้วก็ได้ไฟหน้าเป็นลูกแก้วแล้วโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย แล้วก็อ่ายางเป็นโยโกฮาม่านะ ล้อเดิมยางใหม่แล้วเรียบร้อย ราคาเงินสดคันนี้น่าจะลดได้เยอะอยู่
อ่าลดได้เยอะครับเพราะว่าตอนนี้เขามา
อ่า
turn ตัวแชมป์ไป
อืมอืมก็บางคนก็เบื่อจากเป็น เอส ยู วี บรรทุกลำบากก็มา turn เป็น อ่ากระบะไว้ใช้งานนะ นี่ ที่นี่เปิดได้ทุกคันเลยนะ นี่
ใช่ครับผมครับ
เออ นี่ดูดิ ก็ฝากเต็นท์หลายๆเต็นท์นะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะขายรถก็อย่าล็อกรถนะเพื่อนๆ คนเขาจะซื้ออ่ะเพื่อนๆ ก็ให้เขาได้จับจับต้องๆหน่อย แม้ดูท่าทีเขาไม่ซื้ออ่ะ แต่วันใดวันหนึ่งเขามีเงินขึ้นมาเขาซื้ออ่ะ ก็เขาก็จะซื้อกับเต็นท์เพื่อนๆเองนั่นแหละ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะเพื่อนๆ ให้ได้เขาลองขับ ได้ให้เขาทดลองนั่ง ได้ให้เขาดูนู่นนี่นั่นก่อน ไม่ซื้อไม่ว่านะ ก็คืออนาคตไม่แน่นะ เขาอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งมาก็ได้นะ อย่างผมไปหลายๆเต็นท์เงี้ย ไปถ่ายไปสัมพันธ์เงี้ย ไม่ต้อนรับผมก็มีนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ก็คือเราก็เอาเท่าที่ได้นะ อย่างคันนี้สีขาวเป็นไงบ้างพี่
อ่าตัวนี้จะแสนสี่ครับผมตัวนี้
แสนสี่น้ำมันล้วนไปอย่างนี้เลยนะ
อ่าน้ำมันล้วน
แพงกว่ากันนิดเดียว
ใช่ครับ
อืม ได้สีขาว แม็กห้ารูร้อย นี่ ฟิล์มใหม่นะเพื่อนดูดิยังไม่แกะเลยนะเบาะเบอะสวยเลย เกียร์ออโต้เหมือนกันนะ นี่ ส่วนคันนี้ไม่ขายรถลูกชายนะอ่ะเดี๋ยวไล่มาคันนี้หน่อย
อ่า อ่าคันนี้คันนี้เป็นโฟครับออโต้โฟ
แถวร้านนี้เขาดังเรื่องออโต้แล้วก็ต้อง four wheel นะเนี่ยคันนี้ก็ four wheel นะเพื่อน four wheel เยอะมากนะที่นี่ อ่าคันนี้ราคา
ราคานี้แสนสอง
แสนสองโอ้โห
ใช่ครับแสนสอง
แสนสองได้ตัวนี้นะเพื่อนๆออโต้ four wheel ด้วยล้อดี ล้อใหม่ยางใหม่เป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้ว แอล เอส นี่ เฮ้ยภายในมีจอด้วยนะ
อ่ามีจอด้วยครับ
แสนสองนะ
แสนสองครับ
ราคาแพงกว่า พี ซี เอ็กซ์ นิดเดียวนะ พี ซี เอ็กซ์ ก็แสนกว่านี่กันแดดกันฝนนะนะ
อ่า อ่า
อืมพวงมาลัย power นะครับเกียร์ออโต้ด้วยมีจอให้ด้วยนะเพื่อนๆเบาะเบอะนี่หุ้มใหม่หมดละเรียบร้อย โอ้ใครมองหารถอยู่เนี่ย เป็นเป็นช่วงที่แบบคุ้มค่ามากเลยนะในการซื้อรถนะของเพื่อนๆลดราคาลงเยอะมากได้ตัวนี้ด้วยพี่เขาไม่ถอดออกนะเป็นแคลรี่บอย ให้ไปอย่างนี้เลย อ๋อมันเป็นกระบะคล้ายๆไทยรุ่งปะ
อ่าตัวนี้จะเป็นการแต่ง
อ๋อของเขาเองเลย
อ่าจะแต่งมาแบบหย่อนขานะครับทำให้เสียภาษีถูก
อ๋อเบาะญี่ปุ่น
อ่า ใช่
ใช่ไหมนี่นี่นี่เบาะแบบนี้คล้ายๆอันนี้
อ่าตอนนี้ตอนนี้ตัวนี้เปิดมาแล้วก็จะหย่อนขาได้
อ๋อตรวจภาษีอะไรลงเล่มแจ้งลงเล่มเรียบร้อย
อ่า อ่า ก็จะเป็นตัวนี้จะเสียภาษีปีละพันสองร้อยบาท
นี่นี่นี่ พันสองร้อยบาทไม่ใช่เป็นป้ายดำบุคคลไม่ใช่อ่าอันนี้จะเป็นแบบว่ารถอันนี้อ๋อเข้าใจละโอเค
ใช่ ใช่ใช่ อ่า โอเค
สวยสวย แต่คันนี้ผมจองไว้แล้วเดี๋ยวลูกเขาเบื่อเดี๋ยวโดน ส่วนคันนี้ก็รถใช้งานของพี่เขาเองนะ
ใช่ครับ
เขาเล่น จี อาร์ นะอนาคต จี อาร์ ตัวท็อปมาไหมเนี่ย
อ่า
ไม่แน่ไม่แน่นะคันนี้อาจจะไปแล้วเป็นตัวล้านห้านะตัวใหม่สีแดงนะพี่นะ
<laughs>
อันนี้หัวเดี่ยวหัวเดี่ยวเป็นไงบ้างพี่
อ่าหัวเดียวตัวนี้ปีห้าเก้าครับอ่า
ปีห้าเก้า
ใช่ครับปีห้าเก้า
เฮ้ยแม็กเดิมมั้ยเนี่ย
อ่าตัวนี้ปกติมันจะเป็นล้อกระทะนะครับอ่า
อืมเอาล้อมาใส่ให้นะ
อ่าล้อมาใส่
ปีห้าเก้าราคาเปิดอยู่ที่
ราคาตัวนี้อยู่อ่าสองแสนหกครับ
สองแสนหกได้ทรงนี้เลยราคานี้
เครื่องสองพันแปดด้วย
ดีเซลสองพันแปด
ใช่ครับ
อ่า ก็คือแรงๆหน่อยคันนี้ล็อกอยู่โอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวส่องได้
เปิดด้านนู้นได้ครับ
อ่าโอเคคันนี้เห็นอยู่มีซีดีได้หนึ่งแผ่นเกียร์ธรรมดาหก speed พวงมาลัย power ละเรียบร้อยให้อย่างนี้เลย เดี๋ยวถ่ายให้ถ้าลูกค้าอยากได้คอกแถมให้ไหม
อ่าคอกมีนะครับคอกมี
<laughs> เออ อืมเดี๋ยวแถมให้ไปเลย
อ่า อ่าคอกอ่าของเราจะเก็บไว้เยอะ
อ่า อืมอืม
ไว้ไว้อีกที่หนึ่ง
อืมอืมก็เดี๋ยวมาอย่าลืมนะใครอยากได้ข้อเอาไปรับส่งวัวขนหญ้าเกียร์หญ้านู่นนี่นั่นอะไรย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย ในราคานี้นะแป๊บเดียวลงทุนหน่อยแป๊บเดียวคืนทุนนะเพื่อนปีเดียวเนี่ยขยันขยันเนี่ย แล้วก็เพื่อนก็ได้รถเป็นเจ้าของเองด้วย ส่วนคันนี้เดี๋ยวถ่ายให้เหมือนเดิมคันนี้ขายไหมเนี่ย
อ่าตัวนี้ ตัวนี้สองแสนสี่
สองแสนสี่ก็ขาย
ใช่ครับผม
รถปีเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ตัวนี้ปีปีสิบเอ่อปี
สองแสนสี่
ปีสิบสี่
ปีสิบสี่คือไปทรงนี้เลยมีหัวเตียงมีข้อเดี๋ยวมีข้อให้ เปิดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยคันนี้เปิดได้ด้วย นี่รถใช้งานพี่เขาเองเลยนะ แต่ก็ขายทุกคันมีคันไหนขายอีกพี่ โตโยต้าขายไหมเนี่ย ไม่ขาย
อ่าโตโยต้านี้เพิ่งเพิ่งมาครับตอนนี้ก็
อ่ะอันเนี้ย แลกเข้า
อ่าแรกเข้าครับ
ขอเก็บนิดนึงเห็นรอยขนแมวอยู่
อ่ามีด้านด้านมุมนู้น
นิดเดียว ถ้า ราคา ไปเลยพ่อค้าตัดอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อ่าตัดเลยก็อยู่ประมาณสองแสนห้าครับ
อืม สองแสนห้าเป็นหน้าแชมป์นะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเบาะดำนะครับ
อ่าโอเค เบาะดำปีสิบสี่อ่ะก่อนเปลี่ยนโฉม
ใช่ครับนี่
นี่ก็จะใหม่ขึ้นมานะทุกอย่างดำหมด
อ่าไม้เจ็ดหมื่นนะครับไม้เจ็ดหมื่น
ไม่เจ็ดหมื่นด้วยนะอืมไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ถ้าราคาเก็บแล้วอ่ะพี่
เก็บแล้วก็จะบวกเพิ่มไปประมาณสองหมื่นห้านะครับ
เบิกเพิ่มสองหมื่นห้าก็ประมาณสองแสนเท่าไหร่
อ่า
สองแสนแปด
อ่าใช่ครับสองพันแปด
อ่าประมาณสองแสนแปดได้ยกสูงแล้วนะ นี่ก็ถือว่าโอเคนะล้อใหม่ยางใหม่นะเพื่อน
ใช่
ส่วนด้านนี้ ด้านเออนี่เอาติดอีกคันหนึ่ง
ตัวนี้ก็ เอลตีตัวนี้อ่าตัวนี้จะแพงหน่อยครับตัวนี้
อ่ะฮะ
ตัวนี้สวยตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นเดิมเนี่ยเป็นเป็น แอล ที อ่า เอ็น จี บี เอ็น จี บี โรงงานนะครับ ถอดออกแล้ว
เอ็นจีวี แท้โรงงานถอดออกแล้ว ราคาเปิดที่
ใช่ครับ ราคาตอนนี้แสนแสนสี่ครับ
แสนสี่หูคันนี้กริปเลยพี่โอ้โหดูบอดิ
คิดเลยครับ
ซื้อไปทำอะไรเนี่ยไม่นั่งเลยเนี่ยไม่มีรอยขาดของหนังเลยนะ
อ่า
แสนสี่เองเหรอ
ใช่แสนสี่ครับ
ก็ไล่ๆกับไอ้คันนั้นนะ
อ่าได้กันแต่ตอนนี้จะเครื่องพันหกนะครับตอนนู้นเครื่องพันแปด
อ๋อพันหกกับพันแปดแสนสี่
ปกติพันแปดจะแพงกว่าไง แต่ว่าตอนนี้มันสวยก็เลยราคาเท่ากันราคาเท่ากันเลย
โหคันนี้กริปเลยอ่ะ โหสวยจัดเลยคันนี้ข้างในสวยมาก ส่วนด้านนี้กระบะคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่คันนี้
นะกระบะตัวนี้จะเป็น
ตัวเตี้ย
ราคาจะอยู่ที่ประมาณอ่าสองแสนสองครับตัวนี้
สองแสนสองได้สีบอลเทาๆดำๆเนาะเทานกพิราบนะคนเล่นเขารู้กันนะ
อ่าสีเทานกพิราบครับ
ก็จะมีเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะพวงมาลัย power โอ้บอกกิฟเลยไม่มีรอยยับเลยอ่ะ
ครับ อันนี้จะไปร้านอาชีพมาให้อยู่ครับ
โอ้ อืมคันนี้คือยังไม่ได้ล้างอัดฉีดนะแต่คือภายในสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าคันนี้ใครซื้อนะเพื่อนแถมติดฟิล์มให้ ติดฟิล์มให้หน่อยครับฟิล์มก็ใสไปหน่อย
อ่าใช่ครับ
ร้อนตายเลยบ้านเราส่วนอีกสามคันที่เหลือมีเบนซ์ขายไหมในเบนซ์
เบนซ์ขายครับเบนซ์
อ่าใครอยากขับเบนซ์อ่ะราคาย่อมเยา
อ่าเบนซ์สองแสนแปดนะครับ
เอาไปดูหน่อยสองนะ
สองแสนแปด
สองแสนแปดเป็น ซี สองร้อยนะตัวนี้สมัยก่อนนี่คันนี้สิบกว่าปีแล้วนะแต่ก็คือยังได้ความว่าเป็นโลโก้นะได้โลโก้
อ่า
แล้วก็ สวยอ่ะดูดิ
ใหม่ครับเปิดดูได้ใหม่รถคุณหมอใช้ในมอขอ
โอ้ อืมรถหมอ เดิมๆเบาะปรับไฟฟ้านี่ดู เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้นะนี่ฟิล์มลอกแล้วเรียบร้อย ทุกอย่างเดิมหมด โอ้บอกไม่มีรอยยับเลย
ใช่ครับไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้ใช้
โอ้ยแทบไม่ได้ใช้เลยเพื่อนๆ ก็คือเขาแลก turn มานะใช่ไหมเราก็เลยรับมาอย่างนี้เท่าไหร่นะพี่
ใช่ครับ สองแสนแปด
สองแสนแปดหมื่นเงินสดลดได้นะ
อืม
ลดได้เท่าไหร่เอามาคุยกันเอง ส่วนอีกสองคันสุดท้ายยกสูงหรือเตี้ยเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเตี้ยครับตัวนี้เตี้ยครับ
แต่งยีราฟแคะ ใช่ไหม
ตัวเตี้ยครับเตี้ย
อ่ะเตี้ย เตี้ยแต่แต่งเป็นยีราฟแคะ
ใช่ครับ
เกียร์ตัว G ราคาเป็นไงบ้างพี่
ตัวนี้ราคา อ่า เอาไปสิบเจ็ดห้าครับ
คันนี้ลงแล้ว สิบเจ็ดห้า รถปีประมาณ
อ่าตัวนี้ปี ปีห้าศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์
ศูนย์เจ็ด
อ่า ประมาณ ศูนย์เจ็ด ก็ได้ล้อ เป็นตัวเตี้ยแต่ว่าทรงยีราฟแค่นะ เป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะ ทรงประมาณนี้เลย นี่ แสนเจ็ดนี่นะ
ใช่แสนเจ็ดครับ
โอ้โห ราคาบิ๊กไบค์คันหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ได้รถกระบะแล้ว คันนี้แคปเปิดได้ไหมครับเนี่ยพี่อันนี้
ตอนนี้ยังครับยัง
ตัวนี้แคปเปิดไม่ได้นะเพื่อน ตอนนี้รถปีเท่าไหร่เอ่ย
อ่าน่าจะปีเดียวกันนะครับ
ปีศูนย์เจ็ดนะ
อืมราคาเดียวกันเลยครับ
ราคาเดียวกันก็คือถ้าสายสายเดิมมาคันนี้ สายซิ่งมาคันนี้ คันนี้ก็จะได้พื้นปูกระบะนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเกรดตัว E เหมือนกัน กันชนอะไรมีให้ แล้วก็ภายในก็เปิดได้ทุกคันนะเพื่อน นี่ ภายในก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
นี่ เจ้าของเดิมมีจอมาให้ละเพื่อนๆ มีจอมาให้ พวงมาลัย power นะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ แค่เปิดไม่ได้นะ นี่ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ เผื่อใครสนใจ
นะฮะ
รถแรกเข้าของทางนี้ อยากจะตัดจะตอน อยากจะอะไรข้อคงพ่อค้าเชิญที่เกียรติหารถมาตัดที่นี่ได้ รถสวยๆเลย เบอร์โทรครับพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
สี่เจ็ดแปดหก
สี่เจ็ดแปดหก ติดต่อน้อง
เอ่อบุญสมครับ
อ่า พี่บุญสมรถบ้านได้เลยนะ อยู่ที่ท่าพระขอนแก่นนะเพื่อนเขาเรียกว่าเป็นโกดังลับเลี้ยวเข้ามาซ้ายมือนะ ถ้า ถ้า ถ้าเต็นท์ใหญ่จะอยู่ซ้ายมือตรงสะพานลอยนะ ก่อนถึงแยกท่าพระ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกัน อี พี สอง โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ